สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเดิมนะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้มาดูกันซิว่าอะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้เกี่ยวกับดวงของคุณนะคะ เช่นเดิมเป็น random นะ พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปนี้หรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเรานะคะ ใครสนใจดูดวงแอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูบารมีครู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ พลังงานใบแรกเป็นตัวตนของคุณเป็น energy ของคุณนะ อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงของคุณในตอนนี้อะขอดู energy ขอดูพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้หน่อย อ๋อพลังงานเป็นไพ่ หกไม้โอ้พลังงานดีมากอะ เป็นพลังงานของคนที่มีเป้าหมาย เป็นพลังงานของคนที่มีความพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จ คือคือณวันเนี้ยคือคุณผ่านตรงนั้นมาแล้ว คุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว วันเนี้ยคุณถึงเส้นชัยแล้ว วันนี้คุณชนะแล้ว วันนี้คุณสำเร็จแล้ว วันนี้คุณสมหวังแล้ว วันนี้คุณทำได้แล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะ เป็นพลังงานที่คือไม่ต้องรบแล้ว ไม่ต้องสู้แล้ว ชนะแล้ว โอเคนะ เออ เป็นพลังงานหกไม้เนาะ เป็นพลังงานของชัยชนะ ความสำเร็จ ความสมหวัง การงาน การงาน การงานดี ธุรกิจกิจการหน้าที่การงานดี ตำแหน่งดี โอเค มั่นคงนะ Six of Wands ไพ่หกไม้เท้า อ่ะ พลังงานตรงไหมล่ะ คนเก่งนะเนี่ย คนเก่ง คนมีศักยภาพ คนมีความสามารถนะคะ ผู้นำ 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 โอ้ อ่า เป็นไพ่ราชาดาบ เห็นไหม เป็นไพ่ภาวะของความเป็นผู้นำ ราชาดาบ คือคุณชนะ คุณชนะ คุณเก่ง คุณนั่งอยู่บนบัลลังก์ คุณอยู่เหนืออุปสรรค อยู่เหนือปัญหา คุณอยู่เหนือ อ่า ความคิด ความตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คือแบบ คุณตัดสินใจได้ คุณคิดได้ คุณมั่นใจ คุณมุ่งมั่น คุณเก่ง คุณกล้า เออนะ คุณมีศักยภาพ คุณมีพลัง คุณมีอำนาจ โอ้ พลังงานดีนะ อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงของคุณ เออ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อ๋อ เป็นพลังงานของไพ่สองไม้ Two of Wands สองไม้ อ่า การมีโอกาสได้ขยับขยาย บางคนนะทำงานสองหน้า เห็นไหม คืออยู่ในตัวคนเดียว แล้วก็มีสองหน้า มีซ้ายมีขวา บางคนทำงานสองด้าน ทำงานสองหน้า มีงาน เขาเรียกว่ามีงานหลัก แล้วก็มีงานเสริม อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ทางไกลต่างประเทศนะ เออ นะ การแบบมีโอกาสในช่วงเนี้ยมีโอกาสได้ขยับขยาย มีโอกาสโชว์ผลงาน มีโอกาสขยับขยายธุรกิจกิจการ ขยับขยายต่อยอด ในสิ่งที่คุณทำ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ทางไกลก็โดดเด่นนะ การวางแผนหุ้นส่วน เห็นไหม การ support อะไรอย่างเงี้ยก็โดดเด่นนะ เออ อะไรที่คุณควรรู้อีก เกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้นะคะ อ่า เป็นไพ่ของสองเหรียญ อู้ สองไม้สองเหรียญนะ Two of Wands Two of Coin ขึ้นมาตรงนี้ ก็ต้องบอกเลยนะ เป็นการ balance เป็นการลงตัว อ่า เป็นบางคนก็คือรายรับรายจ่าย การเงิน การหมุนเวียนเนี่ย บางคนเนี่ยมีสองไม้สองเหรียญนะ คุณจะมีรายได้ที่เข้ามาสองด้าน สองช่องทาง เออ มีมากกว่าหนึ่ง เออ มีเขาเรียกว่ามีการขยับขยาย มีการหารายได้ เออ นะ งานเสริม อ่า งานหลัก งานเสริม รับจ็อบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มีหน้าร้าน ไม่มีหน้าร้าน ออนไลน์ ออฟไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะมีแบบสองช่องทาง มีการหมุนเวียน มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น มีความสมดุลเกิดขึ้นนะ มีการวางแผนเรื่องการงานและเรื่องการเงินที่ อ่า เขาเรียกว่าบริหารจัดการไปในทิศทางที่ดีขึ้น เออ นะ management อ่ะ ดูต่อ ดูต่อสิ ดูต่อสิ ดูต่อสิว่า ว่า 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 อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงคุณในช่วงนี้ในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้อีก ตามมาด้วยอัศวินดาบ รวดเร็วทันใจ สู้ลุยมุ่งมั่นตั้งใจ อ่า พุ่งทะยาน อ่าไปสู่ทิศทางของคุณ ไปสู่ความก้าวหน้าของคุณ ไปสู่พลังงานของคุณ ไปสู่ความตั้งใจของคุณช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณแบบอ่ะลุยสู้เป็นช่วงที่ไม่หยุดอ่ะไม่นิ่งอ่ะเป็นช่วงที่ไปต่อได้ เป็นช่วงที่ผ่านฉลุย เป็นช่วงที่รวดเร็วทันใจกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะ เป็นช่วงที่หลาย ๆ คนกำลังจะได้รับข่าวดี หรือได้รับการติดต่อสื่อสาร จากทางไกลมีข่าวดีทางไกลมานะ บางคนมีข่าวดีทางไกลจากต่างประเทศเลยนะ หรือในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันแบบ ไปได้ฉลุยอะผ่านฉลุยอะเออนะ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามีพลังงานล้นเหลือ มีพลังงานล้นหลามในพลังงานใน energy ของคุณ พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเห็นไหม อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้นะคะ ตามมาด้วยไพ่ The ห้า The Hierophant นะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าความเชื่อ ศาสนาการมูอ่านะเป็นพลังงานของคนที่แน่นอน ความเป็นสิริมงคล บางคนไปเสริมดวง บางคนไปทำบุญ บางคนไปมูไปไหว้ไปขอพรนะ มีพลังงานของเทพ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานของเขาเรียกว่าการปกป้องจากเบื้องบน การปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานของการดูแล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้แต้มบุญดี แต้มบุญสูง บางคนไปทำบุญมาไปเสริมดวงมา หรือไปร่วมพิธีกรรม หรือไปทำอะไรมาสักอย่างที่เกี่ยวกับให้ดวงมันดีขึ้น ให้ดวงมันโอเคขึ้น เห็นไหมเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เป็นไพ่พระขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่าคุณอาจจะได้นะ เอาไปขอพรไหว้พระ หรือว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่พรสำฤทธิ์ผล เป็นช่วงที่บุญแต้มบุญหนุนนำเป็นช่วงที่กุศลผลบุญคุณงามความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พรอะไรในช่วงเนี้ยเป็นช่วงดี เป็นช่วงที่ดี เป็นช่วงที่คุณจะสมหวังนะ เป็นช่วงชีวิตที่ราบรื่น เป็นสิริมงคล เป็นช่วงที่ไม่มีภยันตรายหรือว่าอะไรมารบกวนก้าวก่ายคุณได้ เพราะแพ้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แพ้พลังงานของบุญกุศล แพ้พลังงานของเขาเรียกว่า มนตรามหาบารมีอะไรอย่างนี้เลยนะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง โอ้อะไรที่คุณควรรู้ ถ้าช่วงนี้ใครยังไม่ได้มูใครยังไม่ได้ไหว้ใครยังไม่ได้ไปทำบุญอ่ะลองดูนะเดี๋ยวจะดีขึ้นนะลองไหว้ลองมูลองขอพรหรือลองไปทำบุญหรือลองไปเข้าร่วมพิธีอะไรที่มันเป็นการให้เสริมสิริมงคลนะเสริมดวงชะตากับตัวเองนะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงของคุณในช่วงนี้ในตอนนี้อีกนะคะ อ่าเป็นไพ่ของสามถ้วยเห็นไหม Three of Cups บอกแล้วมูแล้วดีไปทำแล้วดี นะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะมีข่าวดีคุณกำลังจะได้เฉลิมฉลองคุณกำลังจะมีเรื่องยินดีเกิดขึ้น กำลังจะได้รับเขาเรียกว่ามีข่าวดีอ่ะมีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ หลังจากนี้ต่อจากนี้ไม่เกินสามชั่วโมงไม่เกินสามวันข่าวดีจะเกิดขึ้นสิ่งดีจะเกิดขึ้นนะมีพลังงานของคนที่กำลังจะได้เตรียมตัวเฉลิมฉลองเตรียมตัวรับข่าวดีเตรียมตัวดีใจเตรียมตัวเฮอะไรประมาณนี้เลยนะเป็นพลังงานของไพ่ Three of Cups สามถ้วยโอ้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ใครที่เคยไปขอพรเอาไว้อะ เออคุณกำลังจะสมหวังด้วยนะเออเป็นเป็นพลังงานของการปกป้องด้วยการคุ้มครองด้วย อะไรที่คุณควรรู้ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปทำยังไม่ได้ไปไหว้พระยังไม่ได้ไปขอพรเทพเทวดายังไม่ได้ไปทำบุญยังไม่ได้ไปเสริมดวงยังไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นลองทำดูนะเดี๋ยวจะดีขึ้นเดี๋ยวจะมีข่าวดีนะอะ อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงของคุณอีกอะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อ่าเป็นไพ่หกเหรียญเนี่ย คุณจะเจอคนช่วยเหลือเรื่องการเงินเออมีคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินมีคน support เรื่องการเงินหรือได้รับการแก้ไขเรื่องรายได้เรื่องการเงินนะหรือช่วงนี้อ่าอาจจะมีแบบเป็นช่วงที่เอ่อมีเศรษฐีใจบุญความเมตตา เห็นไหมคือไพ่หกเหรียญเนี่ยคือไพ่ของการทำบุญใจบุญสุนทานทำบุญให้ทานอะไรประมาณเนี้ยนะอ่ายิ่งให้ยิ่งได้เออประมาณเนี้ยอืมบุญกุศลเกื้อหนุนแต้มบุญสิ่งที่คุณสั่งสมคุณงามความดีอ่านะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ากำลังตอบแทนคุณกำลังตอบสนองคุณทำให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งนั้นตอบแทนมาอย่างชื่นใจนะเป็นไพ่หกเหรียญเนี่ยใครยังไม่ได้ไปทำบุญใครยังไม่ได้ไปทำทานใครยังไม่ได้ไปแก้เคล็ดไปเสริมดวงหรือไปทำอะไรมาลองไปทำนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าใครไปทำมาแล้วเออนะ ทำมาเรื่อยๆแหละแม่หนูทำมาตลอดนะตามช่วงตามจังหวะตามโอกาสตามความสมควรที่หนูจะทำได้เออถ้าใครบอกเช่นนี้ทำมาเรื่อยๆโอเคดีมากนะแต้มบุญกุศลหนุนนำแต้มบุญกุศลเกื้อหนุนมีคน support มีคนสนับสนุนมีคนอุปถัมภ์มีคนให้ตังค์มีคนให้เงินหรือจะได้เงินอ่ะ การงานการงานการเงินมีเขาเรียกว่ามีคนหนุนเออมีแบล็คมีคนอุปถัมภ์เห็นไหมพลังงานดีนะพลังงานดีนะอะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ ปุ๊บ มาเป็นไพ่ โอ้ The Hangman ห้อยหัวมาเลย ตื่นรู้ การตื่นรู้ การโลกรอคอย การปลดล็อก อ่า ความเครียดสะสม ปัญหาสะสม เรื่องราววังวนชีวิต อ่า อ่า ปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ สิ่งที่ติดขัด สิ่งที่ไม่ราบรื่น สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่เป็นอุปสรรค การปลดล็อกนะ การปลดล็อก ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวล มันกำลังจะปลดล็อก มันกำลังจะหลุดพ้น มันกำลังจะตื่นรู้ มันกำลังจะออกจากสถานการณ์นั้น เห็นไหม เห็นไหม เออ พลังงานดีอยู่นะ เนื่องด้วยอะไรล่ะ เนี่ย บุญที่ไปทำ ทานที่ไปสร้าง บารมีที่ไปก่อ ความมีน้ำใจ การช่วยเหลือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือการได้รับการอนุเคราะห์หรืออุปถัมภ์ เนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ เออ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ ตามมาด้วยไพ่ The Lover ว้าว The Lover ความรัก บางคนรอรอคู่รอมานาน รอคอยความรัก รอใครก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันมี แต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน แต่เหมือนมันมีตัวตน แต่เหมือนมันฉันต้องรอใครบางคน ฉันต้องรออะไรบางอย่าง ฉันต้องรอใครสักคน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะ The Lover มาแล้ว ความรักมาแล้วนะ ใครใครเขาเรียกว่า ใครโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ ใครโสด เออ ช่วงนี้อาจจะมีเข้ามานะ ช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาไพ่ความรักเข้ามา ปลดล็อกการรอคอย ปลดล็อกกุญแจหัวใจนะ อาจจะมีแบบเอ่อคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ อะไรที่คุณควรรู้อีก อะไรที่คุณควรรู้ อ่า เป็นไพ่ Three of Coins สามเหรียญ โอ้ สามเหรียญ เธอ เธอจะได้เงินจริงๆนะ เธอจะได้เงิน ถ้าเป็นแบบทำธุรกิจทำกิจการ หรือต้องดีลงาน หรือต้องอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้า ลูกค้าโอเคมาก ลูกค้าไหลมาเทมานะ หรือใครไปทำธุรกรรมการเงิน ใครอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมันจะผ่าน มันจะได้รับการอนุมัติ จะได้รับการ support ได้รับการสนับสนุน หรือเธอจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำ ใครทำงานเกี่ยวกับตัวเลข ใครทำงานเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับบัญชี อะไรอย่างเงี้ย ราบรื่น flow มาก อืม นะไพ่ Three of Coins ไพ่การเงินขึ้นมาสามเหรียญผู้สนับสนุน หุ้นส่วน partner นะคนอุปถัมภ์ลูกค้าบริวารโอ้ผ่านใครเป็นเซลล์ผ่านพ่อค้าแม่ขายดีนะช่วงนี้วาวาจาวาจาสาริกานะวาจาสาริกาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองพูดจาอะไรเป็นเงินเป็นทองนะช่วงนี้ Three of Coins สามเหรียญ อ่ะดูต่อสิ อะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงอีกอะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับดวงเป็นไพ่ Page of Wands เด็กถือไม้โอ้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีข่าวดีพัฒนาศักยภาพเรียนรู้โอ้พลังงานดีนะประสบความสำเร็จเติบโตเติบโตก้าวหน้าเห็นไหมการงานการเงินมีข่าวดีแน่นอนเออนะความรักมีข่าวดีแน่นอนประสบความสำเร็จเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต้มบุญหนุนนำทานบารมีช่วยเหลือโอ้พลังงานดีปลดล็อกการรอคอยอ่าพลังงานดีนะอะไรที่คุณควรรู้อะไรที่คุณควรรู้อีกในตอนนี้อะไรที่คุณควรรู้ เป็นไพ่ The Empress เนี่ย เป็นไพ่คือมหาราณีไพ่ The Empress สำรับนี้มีพลังมากสวยมากด้วย สมบูรณ์พรั่งพร้อม นะ สมบูรณ์พรั่งพร้อมความเป็นแม่ ไหนใครบูชาพระแม่ใครนับถือพระแม่นะใครนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอ่าหรือแบบบางคนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอุปถัมภ์ช่วยเหลือประทานพรคุ้มครอง นะบางคนก็มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายที่เป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลือคอย support คอยสนับสนุนเห็นไหมเป็นพลังงานของอาแต้มบุญบารมีอำนาจวาสนาเกิดขึ้นไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีเนี่ยพลังงานดีมากพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาบารมีจัดเต็ม หูใครเป็นคนที่แบบ ใครเป็นคนที่ เขาเรียกว่า เหมือนเหมือนคุณเป็นคนที่ปฏิบัติอะแล้วก็นั่งแบบ โอ้เนี่ยเหมือนบารมีคุณขึ้นอะเหมือน up ขึ้นอะ level ไอ level level up ขึ้นบารมี up ขึ้นอะประมาณเนี้ยบารมีสูงอำนาจวาสนาดีเออนะ The Empress ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะอ่ะดูต่อ อ๋อสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ The World พลังงานดีเวอร์อะพลังงานดีเวอร์ คุณจะได้ทุกสิ่งอย่าง นะ ชีวิตจะอุดมสมบูรณ์ ชีวิตมันจะมีความสุข จะสมหวังทุกอย่าง รอเงินได้เงิน รองานได้งาน รอลูกค้าได้ลูกค้า รอคนรักได้คนรัก ชีวิตจะครบเครื่องครบครันไพ่ The World จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเห็นไหมพลังงานของความสมหวังความมั่งคั่ง พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ อะไรที่คุณควรรู้ในตอนนี้ใบสุดท้าย ปุ๊บ เป็นอัศวินเหรียญนะ เป็น Knight of Coin นะ พลังงานแห่งการเงินเห็นไหมท้ายสำรับเป็น The Tower คุณจะได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัว อ่า มันจะมีข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์ มันจะมีสิ่งดีแบบกระทันหันหรือว่า อ่า แบบมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะปุบปับฉับพลันทันด่วน เออ นะเขาถามว่าพลังงาน The Tower เป็นพลังงานรุนแรง พลังงานที่รวดเร็ว พลังงานที่ทันใจ แต่ถ้ามันขึ้นคู่กับไพ่ที่มันไม่โอเค หรือความหมายไม่ค่อยดีก็คือมันจะเป็นไปในทางทิศทางที่ไม่ดีนะ แต่ทีนี้มันขึ้นต่อจากไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะไพ่ The World ไพ่อัศวินเหรียญ The Tower ก็แสดงว่าคุณจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ คุณจะได้โชคแบบฟลุกๆ คุณอาจจะได้เงินแบบฟลุกๆ หรือว่า ได้อะไรมีข่าวดีมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัว หรือได้เงินแบบเออนะ บางคนแบบเจอเงินเก็บตังค์เก็บเงิน บางคนเก็บทองเก็บอะไรได้ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็คือมีโชค บางคนมีคนให้เงิน อะไรอย่างเงี้ยไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนเนี่ย นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เรื่องที่คุณควรรู้นะ ต่อจากนี้เลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอเค ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ